คนหนึ่งครับ ลูกศิษย์ของป๋าพยัคฆ์คำพันธ์ครับภายใต้การควบคุมการซ้อมโดยพี่ไก่ครับ ไก่ศิษย์แก้วประพล รูปร่างสูงลอยด้วยกันทั้งคู่ครับ ชามะนาวดูว่าบทสรุปแล้ว ทานบ่อยๆทานเยอะๆจะท้องเสียหรือเปล่าครับชามะนาว เดี๋ยววันนี้ ทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นคนให้คำตอบครับ
ปกตินี่ก็เป็นมวยที่ชกสนุกอยู่แล้วนะครับชามะนาวแพ้ชนะไม่รู้นะครับ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับอาวุธมวย ยอดขุนศึกก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับ มีลูกถีบลูกแทงอาวุธมวยก็ถือว่าจุกจิกนะครับคู่นี้ถือว่าถูกคู่แล้วครับ
ถูกคู่ถูกเวลาครับประเภท ถ้าชอบความดุดันชอบประเภทไฟเตอร์เดินลุยก็ชามะนาวครับ นักมวยที่มีก๊อก ส่วนเอกก็ไปโตช่วงอื่นโตหัวไหล่โตมัดกล้ามมากกว่านะครับ
เอายกแรกครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ กระดูกรุ่นพี่อยู่ที่มุมแดงแล้วครับชามะนาวครับ รุ่นน้องก็
ขวากับขวา
น้ำเงินแล้วครับยอดขุนศึกครับ นอกก็ได้ในก็ขวางดีครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับชามะนาวนี่เป็นมวยที่ชกสนุกนะครับ มาดูวันนี้รูปร่างนี่ว่าสูงแล้วนะครับมาเจอกับยอดขุนศึกนี่ ก็ถือว่ายังเตี้ยกว่านิดๆนะครับได้ลอยกว่าหน่อยครับยอดขุนศึก
เอาละครับมาชมกันแล้วครับยกแรกครับ ชามะนาวชกกับใครนี่เรียกว่ารับประกันความผิดหวังครับ ชกสนุกทุกครั้ง ทรงมวยอาจจะโคลงเคลงครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยครับ ในขณะที่ยอดขุนศึกก็หลักเหลี่ยมดีครับแล้วก็เป็นมวยที่ยืนมวยนิ่งเกินวัยครับเรียกว่าจิตใจนี่ค่อนข้างจะเงียบสงบครับไม่มีตกใจครับ สมาธิดีครับน้องเจ้ารายนี้
เจาะล่างนี่เขี่ยล่างละซ้ายขึ้นบนครับยอดขุนศึกครับ ชามะนาวนี่ครับเตะขวาเจาะล่างครับ
ดูว่าวันนี้จะชงได้กลมกล่อมหรือเปล่าครับชามะนาว โอ้ด้านหลังนี่ อักขรานี่เต็มไปหมดครับ ศิลปะสวยงามครับ ค่อยๆเดินคืบเข้าไปหาครับนักชกรุ่นพี่ครับปีนี้อายุ 23 ครับชามะนาว
ดูว่ายอดขุนศึกนี่รูปร่างดีนะครับได้แกร่งเมื่อไหร่นะครับแข็งแรงแข็งแกร่งเมื่อไหร่นี่โอ้โหดูว่าชกได้ทุกคนนะครับเพราะว่ารูปร่างนั้นไม่เป็นรองใครอยู่แล้วชามะนาวเริ่มจะขยับเบียดเจาะล่างหนักๆแล้วนะครับ
พยายามวางแข้งขวาไปก่อน
ค่อยๆขยับเข้าไปรุ่นพี่แล้วครับ มีคู่ด้วยทั้งเจาะล่างแล้วก็ขวายาวๆนะครับ
ถีบจิกมาครับยอดขุนศึก รักษาระยะห่างครับไม่อยากให้ชามะนาวอยู่ใกล้อ้าวชามะนาวเตะขวาเตะขวาเข้ามายังติดกาด ได้ซ้ายโตขึ้นมาจากยอดขุนศึกครับนี่นะครับจ้องกันใกล้ๆครับชามะนาวพยายามวางแข้งขวา เช็คช่วงล่างไปก่อนครับ เช็คยางเช็คช่วงล่างของชามะนาวทางยอดขุนศึกไปก่อนครับชามะนาว ไล่จี้ไล่เดินหน้าต่อครับชามะนาวครับ
นี่ครับ ต่อยซ้ายแล้วเตะขวาเจาะล่างครับชามะนาวครับ ขวาเตะเจาะไปครับ มีลูกหนักๆออกเน้นๆนะครับชามะนาวครับ ยอดขุนศึกก็ยังใจเย็นนะครับยกแรกช่วงปลายๆแล้วนะครับเดินทางมาถึงตรงนี้ครับเตะขวาเจาะล่างชามะนาว
อ้าวครับเตะขวาครับ
เตะขวาอีกทีครับชามะนาวครับ
ช่วงปลายยกก็เริ่มจะเน้นมากขึ้นครับเอา หมดยกที่หนึ่งครับหมดยก
มาตามกันต่อยกที่2นะครับมียาฉีดมานี่น่าจะ2กำปั้นแล้วครับชามะนาวทีมงานก็บอกว่าให้เดินขยับเข้าไปเตะขาต่อยหมัดออกหนักๆออกแรงๆนะครับต้องเดินนะครับไปยืนคุยกับยอดขุนศึกนี่ประเภทรูปร่างดีแล้วก็จังหวะหลักเหลี่ยมถือว่าไม่ธรรมดานะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องก็จริงครับ
นี่แหละครับ เรียกว่าไปยืนจ้องแกไม่ได้ครับยอดขุนศึกต้องเดินหน้าลุยครับชามะนาว ดูว่าฉีดยาจะมีผลหรือเปล่าครับยกนี้ ชามะนาวยกแรกก็เดินครับยกนี้ก็เดินเร็วขึ้นครับอ้าวครับต่อยหมัดขวายังไม่ได้ครับ พลาดเป้าไปนิดเดียวครับต้องไปหาโฟกัสให้เจอก่อน
พยายามติดตัวนะครับแข้งขวาครับ เดินเข้าไปขยับเข้าไปก็หมัดขวามาครับชามะนาวหมัด 1-2 โดนเตะซ้ายดักเอาไว้ของยอดขุนศึกครับ ขยับเข้าไปครับชามะนาวครับ เล็งหาช่องหาจังหวะหมัด 1-2 แข้งขวาเตะเข้าไปครับมาแบบ 1-2-3 เลยนะครับ
ต้องเล่นลูกหนักๆนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดขู่ไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยรุ่นน้องก็มานิ่งเหลือเกินนะครับวันนี้ดูว่าไม่ตกใจวงในขวางได้เอาเบียดเข้าไปเริ่มจะตีได้เจ็บๆเหมือนกันเลยครับชามะนาวไปยืนคุยนี่จะโดนซ้ายนะครับโอ้โหซ้ายหน้าของยอดขุนศึกนี่แม่นนะครับ ขยับเข้าไปเรื่อยโอ้ยเอาต้องชวนทะเลาะแบบนี้แหละครับได้ลุ้นได้เชียร์เสียงเชียร์มาแล้วครับเริ่มจะกระทุ้งได้หนักๆเนื้อๆครับ
นี่แหละครับชามะนาวเติมเกมลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ผิดถูกไม่ว่าครับขอสับขอเติมไปก่อนแหมดูว่ายอดขุนศึกนี่ใจเย็นเกินไปหรือเปล่าครับรับไปเยอะครับตอนนี้ชามะนาวได้ใจครับเสียบซ้ายเสียบขวาเข้ามาสักครู่ทางหลังแล้วเสียบขวาเอาแล้วครับยอดขุนศึกตอนนี้ออกอาการไม่ดีซะแล้วครับ
อาศัยลูกหนักๆนะครับขู่เลยครับขู่เลยครับแทงเข้าไป เด้งเข้าไปชามะนาว คึกแล้วคึกแล้วอัดฉีดมาครับอัดฉีดมาแล้วสับเข้าไป เสียบไม่เสียบเสียบไม่เสียบปลายหน้าไว้ปลายแล้วสับครับแทงขวาเข้าไปครับ
โอ้โหเดินขู่รุ่นน้องอย่างเดียวนะครับทั้งหมัดทั้งเข่าชุดนี้ได้ชุดใหญ่ๆนะครับดูว่ายอดขุนศึกจะช้าลงไปหรือเปล่านะครับวงในมาเป็นชุดจริงๆนะครับชามะนาวยอดขุนศึกก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้ โอ้โหเกมการชกสนุกแน่แล้วครับ
นี่นะครับจังหวะการยกการเสียบของทางด้านยอดขุนศึกนี่ ช้าลงไปพอสมควรครับเปิดโอกาสให้ชามะนาวเดินหน้าโจมตีเข้าไปอ้าวชามะนาวติดตามต่อครับทิ้งหมัดซ้ายเสียบหมัดโอ้โหเสียบเข่าขวามาเอายอดขุนศึกครับพยายามรักษาระยะห่างครับ ศัตรูได้ครับลากมาตีได้มาหนึ่งดอกครับยอดขุนศึก แต่ความขยันนี่ต้องยกให้ทางด้านชามะนาวครับ
แหมมีจังหวะแกเข้าเบรกแกก็แหม ล่อซะได้ฮือได้ฮาเลยนะครับเตะขวาเข้าไปครับชามะนาวครับหมดยกที่2
คืนได้บางจังหวะครับเอาแล้วครับเปิดฉากมายกที่3ครับ
ลุยต่อแล้วครับชามะนาวครับ เตะมาเตะคืนครับยอดขุนศึกชามะนาวเตะซ้ายครับ ยกที่แล้วยังไม่เผยไตหรือเปล่ายกนี้มาแล้วยกนี้มาแล้วยอดขุนศึก เดินขยับเข้าไปครับ เตะขวามาก่อนครับชามะนาวยอดขุนศึกเตะซ้าย ถึงตัวครับวงในพยายามกดแล้วเนี่ยครับเสียบเข้าไปครับเด้งซ้าย
มาแล้วครับยอดขุนศึกยกนี้นี่ชิงเดินก่อนครับดูว่ามวยคู่นี้นี่ใครเดินก็ดูว่าทำเกมได้ดีกว่าครับ มีโอกาสได้ออกอาวุธงามๆครับ ยอดขุนศึกเดินหน้าเข้าหานี่แหละครับไล่จี้อยู่ที่หน้าบ้านตัวเองครับมุมน้ำเงิน ชามะนาวยกนี้ผ่อนเกมครับเตะขวายอดขุนศึกจับนายมา ตัดถุงโอ้จังหวะเสียบยังไม่มีครับแต่งตัวช้าไปนะครับยอดขุนศึก
ชามะนาวนี่ยกที่ผ่านมานี่เดินออกแข้งต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในนะทำได้ดีเลยนะครับ ยกนี้มาชกในเกมตั้งรับยอดขุนศึกค่อยๆขยับเข้าไปอาศัยรูปร่างนะครับโอ้มีแข้งและวงในก็พยายามจะขวางแทงเหมือนกันดูนะครับคู่นี้นี่หนังชีวิตครับเบียดกันสนุกเลย
ชิงขวางหน้าแล้วครับชิงขวางหน้าครับใครขวางได้ครับยอดขุนศึกขวางได้ครับ
มาแล้วครับชามะนาวยกนี้ใจเย็นไม่ได้แล้วครับ สายมาขวาอีกโอ้โหวุ่นวายครับโอ้โดนอัดฟรีคิกเต็มแผ่นหลังครับชามะนาวเอาละครับเสียหายพอสมควรครับจังหวะนี้ ต้องเน้นมากขึ้นครับชามะนาวหันมาเน้นหมัดครับ ต่อย 1-2 แล้วเสียบขวาเข้าไป ถึงนาทีต้องเร่งครับชามะนาวใจเย็นเรียกว่าเรื่อยๆไม่ได้ครับต้องเตะขวามาอีก จับนายผลักออกแล้วเตะขวาเข้าไปครับชามะนาว
ยอดขุนศึกนี่ไม่ตกใจนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยมีแข้งแล้วก็พยายามจะขวางแทงชามะนาวก็ต้องเร่งเกมนะครับยกที่ผ่านมานั้นโอ้โหเวลาเร่งเกมนี่ดูน่ากลัวทำได้ดีด้วยยกนี้มาตั้งรับช้ากว่าแล้วครับโอ้ยอดขุนศึกนี่ก็ออกแข้งสายหน้านี่แม่นนะครับเอาเบียดเข้าไปทีมงานก็บอกให้เดินให้ชนนะครับชามะนาวไปยืนคุยกับยอดขุนศึกนี่หลักเหลี่ยมเชิงดูว่าจะไปลองด้วยครับ
นี่นะครับ ไปยืนคุยไม่ได้ครับชามะนาวต้องเดินครับ เอาเตะขวามาเตะซ้ายโอ้มาที2ดอกครับยอดขุนศึกแค่จังหวะแกวางแข้งนี่มาเป็นชุดๆครับ ชามะนาวเตะซ้ายเปิดทางเข้าไปเขี่ยรอบโต้ครับเอาแข้งขวามาเอาละครับแข้งขวาเริ่มจะทำงานครับชามะนาว
โอ้เดี๋ยวดูครับ ทีต่อทีใครหนักใครแรงกว่ากันนะครับ อ้าวต่างคนนี่อีกคนหนึ่งเตะอีกคนหนึ่งถีบครับ ขยับเข้าไปครับอย่าให้ห่างเตะซ้ายชามะนาวต่อยมาเลยยอดขุนศึกแหมคว้าคอมาได้แต่เจอขวางไว้ก่อนพยายามตีเสียบคืนเหมือนกันครับ แยกมาก่อนนะครับยกที่3หมดลง
ร่างแล้วก็ความรวดเร็วดูเป็นรองด้วยออกมานี่เดินเบียดเลยนะครับยกนี้โอ้ มีลูกขวางแล้วก็แทงเอาไว้ยอดขุนศึก ชามะนาวเร่งต่อยหมัดเร่งต่อยหมัดเป็นการใหญ่แล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ครับต่อย1-2แล้วผลักออกครับชามะนาว ยอดขุนศึกหันมาจับในครับชามะนาวขวาแล้วเสียบมาแล้วครับอ้าวเข้าซ้ายเข้าขวามา ชามะนาวเล่นเกมก็ดูว่าดีๆโอ้สุดท้ายไปเสียหลักเสียเหลี่ยมครับเสียทรงเล็กน้อยครับชามะนาว
เน้นที่ในแล้วนะครับ ยกขึ้นมาครับพยายามเด้งตีคืนไปเหมือนกันแหละครับ ชามะนาว ลุยต่อครับในในล้วนๆแทงเข้าไปเด้งมา อ้าวเด้งเข้าไปครับ ตีเข่าซ้ายมาครับกอดไว้แน่นๆชามะนาว
เอาละครับพอเริ่มเบียดปล้ำในต่อยหมัดปล้ำในไปนี่เสียงเชียร์ก็มาเลยนะครับยอดขุนศึกพยายามจะเดินโอ้โห แทงแล้วก็คาไว้ด้วยยอดขุนศึกไม่สนนะครับพยายามจะห่มแทงโต้คืนเกมการชกถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับมาถึงตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันอย่าฉีด 120,000 บาทด้วยนะครับให้กับชามะนาว
นี่นะครับเป็นสงครามเข่าครับ คุณดีผมดีครับดูว่าข้อใครแข็งแรงใครดีคนนั้นเอาชนะกลับบ้านไป ชามะนาวตอนนี้พยายามบวกหมัด เดี๋ยวถึงเสียบซ้ายเข้ามาชามะนาวเด้งเข่าขวาเอาละครับวงในนี่ดูว่าทำได้ดีครับ
แทงเข่าซ้ายเข้าไปครับ แยกมาก่อนนะครับ โอ้โหสู้เข่ากันมันเหลือเกินครับทั้งชามะนาวแล้วก็ยอดขุนศึกครับเสียบเข้าไปครับ ชามะนาวพยายามยกคืนพยายามเนี่ยครับขวางหน้าไว้ครับ
โอ้เกมการชกยังใกล้เคียงกันเลยแล้วครับคู่นี้อยู่ที่จังหวะนะครับใครจะฉายใครจะโชว์ได้เป็นชุดเท่านั้นโอ้ยจังหวะแทงสวยๆดูครับเบียดเข้าไปอาศัยความใหญ่นะครับยอดขุนศึกตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
สถานการณ์ตอนนี้นี่บีบคั้นเหลือเกินเอาครับ ชามะนาวจะต่อยแล้วเสียหลักครับ ซ้ายมาแทงเข่าขวางเอาไว้ครับยอดขุนศึกยังตีไม่ได้ติดกำแพงตั้งจากด้านชามะนาวเอาชามะนาวเสียบขวา ยอดขุนศึกไล่ที่เดต้อนยังตีไม่ได้ครับเอาแล้วครับกรรมการงัดออกมาครับ ดึงออกมาก่อน
แล้วก็ลุยกันต่อครับแล้วก็ลุยกันต่อครับเสียบเข้าไปเสียบคืน ขวางได้ครับแทงยัดเข้าไปครับยอดขุนศึก
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับยกที่4นะครับพยายามจะเบียดจะชนแทงได้นี่เสียงเชียร์นี่โอ้โหรอเชียร์ก็หึ่มเลยนะครับแต่ว่ายอดขุนศึกก็ไม่ตกใจนะครับมีลูกขวางลูกแทงสู้โอ้นี่แหละครับแลกกันแบบ ยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับสถานการณ์ยังไม่มีใครตีจากกันไปแล้วครับ
สถานการณ์กำกึ่งคู่ขี้ครับชามะนาวเตะขวายอดขุนศึกแทงซ้ายชามะนาวเสียบขวาอ้าวแล้วโอ้ไปโดนยอดขุนศึกกระชากแล้วเสียบขวาตามเอาละครับชามะนาวตอนนี้ต้องวิ่งเข้าไปหาครับ ไล่เต้าที่มุมระฆังเตะขวาเข้ามาชามะนาวคล้องได้ จับไหนมาเด้งเข่าซ้ายเข้าไปเอาละครับกรรมการแยกมาอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ในช่วงปลายยกที่ 4 ครับ หมด
เตะขวาขึ้นมาครับในอีกแล้วในต่อในเอาเสียบไปโดนแข้งขึ้นมาครับ
มาตามกันต่อนะครับ3นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังชิงดำอยู่โอ้ชามะนาวนี่ดูจะคึกขึ้นมานะครับยกนี้นี่เปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยมีหมัดนำไปก่อนด้วยยอดขุนศึกเอามาดูพยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้โอ้ยเอาละครับเบียดกันแบบนี้แข้งขวาเริ่มออกได้สวยๆด้วยนะครับชามะนาว
นี่นะครับเปิดเกมเข้ามาทำได้ดีครับชามะนาวยังคึกคักครับหลังจากที่ให้น้ำได้น้ำได้ท่ามา ชาเสียบขวา ยอดขุนศึกก็มัดแล้วก็พยายามตีครับเอาแล้วครับกรรมการดึงออกมาอีก ครับชามะนาวเดินหน้าลุยต่อยอดขุนศึกเตะซ้ายเตะขวามาชามะนาวเก่งหมัดขวาครับแต่ยังไม่มีจังหวะต่อยครับ
ลุยก็ลุยครับชามะนาวครับ ในโดนล็อกคอแล้วก็นี่ครับ ข้างล่างก็ เกี่ยวไว้ครับ ชามะนาวเดินเข้าไปครับ แทงเข่าซ้ายครับผลักออกครับยอดขุนศึก
ทีมงานนี่สั่งต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับชามะนาวแต่ว่าเข้าไปก็โดนล็อกเผาเวลาไปเรื่อยเลยนะครับยอดขุนศึกเองก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่รีบไม่ร้อนชกในเกมตั้งรับมีแข้งคอยสกัดเอาไว้พอเข้าในก็ล็อกเอาไว้แบบนี้นะครับขวางเอาไว้แล้วก็มีแทงโต้ด้วยชามะนาวต้องมีหมัดแล้วนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายจะไปเดินปล้ำอย่างเดียวนี่ดูว่าจะไล่ไม่ทันแล้วครับ
นี่แหละครับอาวุธเสริมต้องมาครับตอนนี้ชามะนาวลำพังจะพึ่งเข่าอย่างเดียวก็ไม่น่าจะทันครับเอาละครับต่อยหมัด 1-2 มัดในเข้ามาก็ยังตีไม่ได้ครับชามะนาวเอาละครับ ยังมีเวลาให้ทำเกมอีกประมาณ1 นาทีเศษๆครับ
ยังลุยอยู่ครับ ยังพยายามหาช่องหาจังหวะหมัด 1-2 ไปครับยังโดนไม่เต็มนะครับ ก็เก็บเอาไว้ก่อนแล้วครับเผาเวลาไปด้วยครับเกมของยอดขุนศึกครับชามะนาวเดินต่อ ลุยเข้าไปครับทุบหน้าตัวเองสักทีหนึ่งเอาหมัดหนึ่งโดนไม่โดนล่ะโดนไม่โดนเสียบเข้าไปอีกทีเอา
โอ้ย โอ้หน้าสะบัดเหมือนกันครับทางด้านยอดขุนศึกโดนหมัดเข้าไป แต่ดีครับโดนแค่ปลายหมัดครับยังไม่มีอาการเมายังไม่มีอาการเซครับ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับยกสุดท้ายก็พยายามจะฮึดต่อยหมัดอยู่เหมือนกัน มาโดนขวางเอาไว้เลยนะครับ เอาต้องเร่งอีกเวลาก็ยังพอมีอีกครึ่งนาทีเลยนะครับให้ได้ลุ้นแต่ว่าต้องออกอาวุธให้ชัดเจน สถานการณ์บนเวทีตอนนี้ยังไงครับชามะนาวทำท่าจะสารภาพไปแล้วครับ
ก็เดินแล้วแต่เดินไม่ทางด้านชามะนาวก็เดินยังทำได้ไม่ชัดเจนครับ ออกอาการท้อเหมือนกับชามะนาวเอาแล้วครับไม่ไหวแล้วชามะนาวหันหลังให้แล้วครับ เดินมาเต็มที่แต่ยังคว้าไม่เจอครับ ยังมีเวลาอีกประมาณ10 วินาทีครับชามะนาวเตะขวาโอ้ลูกนี้โดนเก็บตกอีกวางแข้งเต็มชายโครงครับยอดขุนศึก ชามะนาวตอนนี้ก็แม่ รู้ชะตากรรมครับว่ากันอย่างนั้นนะครับหมดยกสุดท้ายครับ
สู้กันมาเต็มที่เต็มถังทั้งคู่นะครับทั้งชามะนาวแล้วก็ ยอดขุนศึกนะครับ หมดยกสุดท้ายแล้วก็คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ ไม่มีปัญหาครับก็ไปที่ยอดขุนศึกนะครับ เอาชนะคะแนนชามะนาวไปได้ครับนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ